สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แอมนะครับบ่าวเกษตร 1990 นะครับ ผมก็เป็น นักผสมเทียมนะครับ ก็คือเพิ่งเริ่มทำนะครับ การผสมเทียมได้ 1 เดือนนะครับ ก็จะมาอัปเดตพ่อพันธุ์นะครับ ที่มีอยู่ในถังนะครับ ก็มีมาเยอะครับ แต่ก็จะคัดสรรตัวที่ สวยๆนะครับ โครงสร้างดีๆนะครับ แล้วก็เป็นสายที่ต่างกันนะครับ มาให้ชมนะครับผม ตัวแรกครับก็จะเป็นเจ้าริโก้นะครับ 157 นะครับผม จากหมอปักฟาร์มนะครับผมครับ ตัวนี้รับประกันให้ลูกสีแดงครับผมตัวนี้ครับ นะ ครับตัวต่อไปจะเป็นเจ้า CY นะครับ 096 นะครับ จากโชคนาวิทฟาร์มครับพ่อพันธุ์ที่ตอนนี้ เป็นที่นิยมนะครับผมกำลังมาแรงนะครับ ทุกคนต้องถามหาเขาครับ ทุกตลาดต้องมีเจ้า CY ครับผม หรือเรียกง่ายก็คือเจ้าหมดเอกครับ จะเป็นวัวที่เกิดอยู่ไทยนะครับตัวนี้ นะ ตัวนี้ค่าผสมจะอยู่ที่ 1,500 บาทครับรับกัน 3 ครั้งครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น เจ้า FK31 นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลักษณะเด่นก็คือกล้ามเนื้อเขาที่ชัดเจนนะครับ ส่วนท้ายส่วนหลังนะครับ นะแล้วก็โครงสร้างกระดูกที่ใหญ่นะครับ จะออกแนวล่ำๆครับตัวนี้ครับนะ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ นำเข้าครับจากอเมริกานะครับผมนะ นี่ครับเราสามารถอธิบายครับ ระบุชัดเจนครับผม ระบุสายเขาด้วยว่าเขามาจากสายไหนครับผม นะ ครับนะ ตัวนี้ก็ ค่าผสมจะอยู่ที่เริ่มต้นที่ 1,500 บาทกัน 3 ครั้งนะครับผม แล้วก็ ระยะทางไกลครับก็จะ บวกค่ามันเพิ่มเล็กน้อยครับ แล้วแต่เราจะตกลงกันนะครับผมนะ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่มาแรงนะครับ แล้วก็ให้ลูกผลงานที่สวยครับ เนื้อหนังมาเต็มกระดูกมาอย่างชัดเจนครับตัวนี้ สำหรับนี้ครับ มิสเตอร์ KF68 นะครับ หรือว่าเจ้ากาแล็กนะครับผมก็เป็นวัวนำเข้าเหมือนกันนะครับผม จากอเมริกาเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ครับ เข้าจากอเมริกานะครับผม ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นแม่เดียวกันกับเจ้า KF31 นะครับ แต่พ่อเป็นคนละสายนะครับผมนะ พ่อเขาจะเป็นสายกาแล็กนะครับ ตัวนี้ก็ ค่าผสมก็อยู่ที่ 1,500 บาทครับผม ก็ถ้าระยะทางไกลก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ถ้าใกล้ขึ้นมาอีกเข้ามาอีกก็อาจจะ ต่อรองกันได้ครับผมนะ แต่มาตรฐานอยู่ที่ 1,500 บาทครับผม ต่อไปครับ เป็นพ่อพันธุ์ของ เกิดที่ไทยเรานะครับ จากโชคนฤมิตฟาร์มนะครับผมคือเจ้า SK520 ไอ้มดแดงนะครับผม พ่อพันธุ์ที่ จะเรียกว่าตำนานก็ได้ครับก็คือจ่ายลูกให้ลูกสวยนะครับ ลักษณะสวยนะครับสีเด่นเนื้อหนังเด่นนะครับผมนะอาจจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วรูปร่างเขาอาจจะเล็กกว่าสั้นกว่านะครับแต่ว่าการจ่ายลูกเขาถือว่าโอเคครับให้ลูกสวยให้ลูกราคา หลักแสน หลายตัวครับตัวสำหรับตัวนี้นะครับผม ทีนี้ก็น้ำเชื้อก็ยังพอมีครับสำหรับตัวนี้ยังหาซื้อได้นะครับก็ สำหรับค่าบริการในการผสมเทียมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมรับประกัน3ครั้งนะครับผมคือมาตรฐานนะครับ ก็อยู่ที่ระยะทางใกล้หรือไกลครับถ้าใกล้ก็สามารถพูดคุยกันได้ครับถ้าไกลก็จะบวกค่าน้ำมัน เพิ่มนะครับก็คือต้นทุนหลักก็คือค่าน้ำมันนี่แหละครับผม สำหรับนะครับจะเป็นวัวนำเข้านะครับสายวินเชปเตอร์นะครับ ก็คือเจ้าโรโจ 7/140 นะครับผมตัวนี้จะเป็นวัวนำเข้าเหมือนกันครับผม วัวนำเข้าจากอเมริกาเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ครับจะผสมราคาที่ ถูกกว่าตัวที่ผ่านมาเล็กน้อยครับผมตัวนี้อยู่ที่ 1,200 บาทครับสำหรับค่าผสมของเขานะครับผม นะ ส่วน ถ้าระยะทางไกลก็จะมีการบวกค่าน้ำมันเพิ่มเล็กน้อยนะครับผมนะ ครับตัวนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นเจ้าอเมริกา779นะครับ ถ้าจะเป็นวัวนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ครับก็เป็นพ่อเขาจะเป็นสายต่างอีกตัวหนึ่งครับคือสาย นี่ครับผม Smoking Gun นะครับ ก็เป็นถ้าเป็นแฟนคลับของวัวบราห์มันก็จะรู้ว่าดีว่าสายนี้นะครับเป็นสายเจ้าเนื้อนะครับสายอ้วนตันครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับตัวอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ว่าความยาวและเนื้อหนังนะครับเขานี่ช่วงบั้นท้ายช่วงอะไรต่างๆนี่เขามาเยอะครับเยอะมากๆนะครับตัวนี้ยังไม่มีผลงานลูกนะครับแต่ว่าเป็นวัวเพิ่งนำเข้ามา แต่คนนะครับเก็บน้ำเชื้อตัวนี้ไว้เยอะครับผม ก็จะอาจจะเป็นตัวที่ ให้ลูกสวยตัวต่อไปและลูกเขาก็จะอาจจะมีราคาที่สูงครับผสมตัวนี้ไว้ ลองครับไม่ผิดหวังครับตัวนี้แนะนำครับตอนนี้ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,000 นะครับ500 บาทนะครับผม นะ ระยะทางใกล้หรือไกลนะครับก็สามารถต่อรองกันได้นะครับผมนะ ส่วนไกลก็จะ บวกค่าน้ำมันใกล้ก็จะ อาจจะลดให้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คืออยู่ที่เราตกลงคุยกันนะครับนะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้จะเป็นพ่อที่เกิดอยู่ในไทยนะครับ จะเป็นสายของอาปาเช่นะครับ ตัวนี้นะครับนะอาปาเช่ก็เป็นจะสายสีแดงเข้มๆนะครับ เป็นเจ้าเนื้อหน่อยๆนะครับ ผมตัวนี้นะครับ คือเจ้า WK240 หรือว่าเจ้าตูมตามนะครับ จากสุริสาฟาร์มนะครับตัวนี้นะ อยู่ที่กาฬสินธุ์เราเองครับ ครับตัวนี้ค่าผสมจะอยู่ที่ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะ ครับต่อไปก็จะมีครับ เพิ่มอีกครับผมก็จะเป็นนี่ครับ SSD ครับสีแสงดาว 105 นะครับตัวนี้วัวอยู่ที่101นะครับค่าผสมนี้ก็ไม่แพงครับผมจะอยู่ที่600 บาทนะครับนะ600 บาทนะครับตัวนี้ถ้าระยะทางไกลขึ้นหน่อยก็จะบวกเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นสายรูปเป็นลูกของเจ้า BB นะครับแล้วก็บวกสติงเรย์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสายนึงนะครับคือสายชาโลเล่ครับก็จะเป็นเจ้าแชมเปญนะครับผมโอเคนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจนะครับสำหรับหมอผสมเทียมมือใหม่นะครับมือใหม่นะครับ แต่ว่าชำนาญนะครับผมก็คือทำงานสายนี้มา 8-9 ปีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ออกผสมเทียมจริงจังก็ผสมเทียมแต่ในฟาร์มของเครือข่ายนะครับ ก็ประสบการณ์ก็คือจากสหกรณ์พลยังคำนะครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ศูนย์ภูสิงห์นะครับ ผมก็ดูแลแผนกโคเนื้อนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยวิทยากรในการฝึกอบรมผสมเทียมมา 4-5 รุ่นนะครับ อยู่กับอาจารย์นุชแล้วก็อาจารย์ต๋องนะครับสำหรับวงการวัวคงจะรู้จักดีนะครับ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับ 098 ครับ 2270151 ครับ ขอบคุณครับ